เอาละฮะก็สวัสดีเหล่าคนขี้เหงาอยากเช่าแฟนทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมต่อ NEKOMIMI บรรยายเมะวันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหาสะดุดรักยัยแฟนเช่าตอนที่ 7 ถ้าใครแค่อยากรู้เนื้อเรื่องของมันเฉยๆสามารถฟังผมได้แต่ถ้าใครอยากดูเป็นภาพแอนิเมชันสามารถติดตามได้ที่ฟิกเชอร์เป็นลิขสิทธิ์แท้มีซับไทยฉายที่ญี่ปุ่นวันศุกร์ซับไทยมาวันเสาร์ตอนตี 1แต่ดูในโทรศัพท์เท่านั้นนะครับความเดิมตอนที่แล้วคาซึยะได้ double date กับชุนในระหว่างที่เดทนั่นเองรูกะดันรู้ว่ามิซึฮาระเป็นแฟนเช่าซะได้คาซึยะจึงตัดสินใจให้มิซึฮาระกลับบ้านไปก่อนเดี๋ยวเขาเคลียร์ให้เองจนกระทั่งถึงเวลากลับคาซึยะเห็นจังหวะเหมาะๆจะคุยกับรูกะเรื่องแฟนเช่าสักหน่อยจึงตามเธอไปแต่เธอก็ดักรออยู่พอดีแต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องผมท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติมหรือทรูวอลเล็ตตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยโอเคเข้าเรื่องพอรูกะถามเรื่องแฟนเช่าคาซึยะก็ปฏิเสธไปแต่ไม่ว่าเขาจะพูดแก้ตัวสักเท่าไหร่รูกะไม่เชื่อมันสักนิดเดียวแล้วเธอก็เดินหนีไปคาซึยะยังคงตามตื้อนั่นแหละในจังหวะที่คาซึยะกำลังเอื้อมมือจับแขนหลังเธอไว้คุณเธอหันกลับมาพอดีทำให้มือคาซึยะดันไปจับหน้าอกบึ้มบึ้มคือลือซะได้มีเสียงอุทานเนี้ยวขึ้นมาด้วยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังแล้วกัน อีกนิดหนึ่ง ฟังแล้วคาวาอี้เดซึ จากนั้นเธอก็ตบแล้วเธอก็เดินหนีไปคาซึยะยังคงตามตื้ออย่างต่อเนื่องระหว่างทางเธอก็หยุดแล้วบอกฉันจะไม่บอกชุนหรอกแต่คาซึยะไม่เชื่ออยู่แล้วเธอเป็นแฟนชุนนี่นาเธอเลยโม้เหตุผลไปยังไงคนที่เช่ามันก็ต้องเป็นพวกทำอะไรไม่คิดอยู่แล้วนี่ซึ่งคำพูดนั้นมันตรงกับตัวคาซึยะจริงๆนั่นแหละคาซึยะก็ไม่รู้จะทำยังไงดีจึงตัดสินใจเล่าความจริงเกี่ยวกับความสัมพันธ์มิซึฮาระซะเลยเผื่อเธอจะเข้าใจขึ้นมาบ้างพอเล่าเสร็จมีการเปิดบันทึกเสียงให้รูกะสาบานจะไม่บอกใครด้วยนะแล้วใครมันจะไปพูดกันวะแบบนั้นคาซึยะยังคงพูดตื้อเรื่องแฟนเช่าต่อแต่แล้วอยู่ๆหัวใจรูกะเต้นอย่างรุนแรงเหมือนกับว่าเธอรู้สึกอะไรบางอย่างกับคาซึยะยังไงอย่างนั้นเลย แล้วเธอก็วิ่งหนีไปแต่ทว่าด้วยความเร็วที่เธอวิ่งนั้นเกือบชนคุณป้าที่เดินผ่านเข้าพอดีเธอจึงหลบโดยไม่ได้ระวังเลยว่าข้างหลังนั้นมันเป็นบันไดทำให้เธอพลาดตกไปแต่ด้วยความเท่ของคาซึยะได้ปกป้องร่างกายสุดแสนจะบอบบางนั้นไว้ได้ทำให้เธอไม่บาดเจ็บอะไรมากนักเล่นนอนทับกันแบบนี้ทำเอาผมอยากเป็นพระเอกแทนเลยนะเนี่ยคุณเธอก็อายนะสิทับมาเต็มแรงขนาดนี้เลยผลักคาซึยะออกไปพร้อมพูดด้วยว่าทำอะไรของนายน่ะคาซึยะเลยพูดประโยคเท่ๆจนคุณเธอต้องหน้าแดงแป๊ดเหมือนโดนปักธงจะทำให้แฟนเพื่อนบาดเจ็บได้ไงเล่า ปังเข้าไปหนึ่งดอกศรแห่งความรักแทงไปที่หัวใจรูกะซะแล้วคาซึยะยังคงขอร้องต่อไปอย่าพูดเรื่องนี้เด็ดขาดเลยนะไม่งั้นมิซึฮาระเดือดร้อนไปด้วยถึงจะเป็นแค่แฟนเช่าแต่มิซึฮาระน่ะคือสุดยอดแฟนเลยล่ะนั่นคือความรู้สึกคาซึยะที่บอกรูกะไปผลสุดท้ายรูกะใจอ่อนกับความตื้อของพระเอกเลยยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นแฟนเช่าเหมือนกันตกเย็นในวันเดียวกันคาซึยะนัดกับมิซึฮาระมาพูดคุย2 ต่อ 2คาซึยะก็บอกรูกะเป็นแฟนเช่าไปมิซึฮาระนี่รีบค้นหาดูในแอปทันทีปรากฏว่าเธอเป็นแฟนเช่าจริงๆนั่นแหละเมื่อรู้ตัวจริงรูกะคาซึยะนี่ไม่รู้เลยจะทำยังไงดีเมื่อเจอชุนที่มหาลัยมิซึฮาระจึงแนะนำให้ทำเป็นไม่รู้เรื่องซะวิธีนั้นจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับชุน หลังจากได้คำแนะนำมาคาซึยะเองก็ขอโทษมิซึฮาระทั้งที่ไม่ใช่เดทแท้ๆแต่เธอยังอุตส่าห์มาปรึกษาให้แบบนี้อีกเธอนี่เป็นคนดีจริงๆโดนชมเป็นหนึ่งดอกหน้านี่แดงกรำเชียวโอ้ยหน้าหยิกจริงๆแถมเพิ่งรู้ตัวด้วยนะว่าอยู่2 ต่อ 2โอ้โห คุณเธอเลยขอกลับไปแบบซึนๆซะเลยฉันกลับแล้วครั้งนี้มันฉุกเฉินหรอกจ้ะ ซึนจริงๆเลยถึงแม้รุกะบอกคาซึยะว่าตัวเองเป็นแฟนเช่ามันก็รับประกันไม่ได้ว่าความจะแตกจากเธอหรือเปล่าทั้งสองคนต้องดูการเคลื่อนไหวรุกะต่อไปถัดไปอีกวันเป็นวันมามหาลัยคาซึยะได้นัดกับชุนมาเพื่อพูดคุยกันระหว่างที่รอชุนอยู่นานเขาก็ไม่มาสักทีจนกระทั่งอยู่ๆรุกะก็ปรากฏตัวที่มหาลัยซะงั้นแถมไม่ได้มาหาชุนด้วยนะมาหาคาซึยะคาซึยะตกใจสินัดชุนไปแล้วนี่หนาแล้วไอ้เจ้าชุนก็ดันมาตรงเวลาเหมาะเจาะพอดีอีกด้วยความตกใจไม่รู้ทำยังไงดีคาซึยะรีบดึงรุกะเข้าห้องชุดทันทีเฮ้ยใช่หรอว่าชุดไม่ใช่แล้ว ชุนก็ถามเพื่อนแถวนั้นคาซึยะไปไหนเลยเดินตามไปส่วนรุกะเข้าห้องมาปุ๊บอ้าแขนบอกคาซึยะให้กอดทันทีพี่แกก็งงอะดิอยู่ๆจะให้กอดเนี่ยนะเฮ้ยแต่ถ้าเป็นผมนี่ผมกอดนะโอ้ไม่กอดอย่างเดียวหรอก ช่วงเวลานี้เองชุนก็ตะโกนตามหาคาซึยะคาซึยะได้ยินปุ๊บรีบหลบใต้โต๊ะอาจารย์ทันทีขณะที่หลบชุนอยู่มือรุกะซนซะเหลือเกินดันไปจับมือคาซึยะมากอดเอวตัวเองซะได้เหมือนกับว่าเธอกำลังยืนยันอะไรบางอย่าง มือซนตรงเอวได้นะแต่อย่าซนที่อื่นด้วยสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่คาซึยะจึงไม่ขัดขืนอะไรเพราะอาจเกิดเสียงได้แต่ทว่าช่วงที่ชุนกำลังออกจากห้องนั่นเองอยู่ๆเสียงเตือนมือถือรุกะก็ดังขึ้นคาซึยะรีบหันไปดูควักทันทีโล่งใจที่ชุนไม่อยู่ตรงนั้นแต่ไปอยู่ที่อื่นเลยดิเขาจึงดุรุกะทันทีถ้าชุนมาเจอแบบนี้จะทำยังไงรุกะเองก็ขอโทษด้วยสีหน้าหมดแรงไปทำอะไรยังไงอย่างนั้นเลย ผมว่ามือน่ะน่าจะซนไปที่อื่นด้วย สภาพมันเลยเป็นแบบนี้ไงใช่ไหมท่านผู้ชม ทันใดนั้นเองอยู่ๆชุนก็โผล่มาข้างหลังคาซึยะซึ่งงั้นสร้างความตกใจให้กับคาซึยะอย่างมากชุนก็ถามไปทำไมทั้งสองถึงมาอยู่ที่นี่ได้คาซึยะเลยตั้งสติต่อไปแค่บังเอิญเจอกันน่ะนะรุกะจังรุกะเงียบไร้การตอบรับใดๆเธอค่อยๆยืนขึ้นเหมือนตัดสินใจอะไรบางอย่างได้นั่นคือโค้งคำนับขอบคุณชุนที่เช่าเธอเป็นแฟนโอ้ยเจ็บเลยคำขอบคุณนั้นทำให้ชุนหน้าแตกมากรู้สึกช็อกโคตรๆทำให้เขาเดินออกไปโดยไม่ได้พูดอะไรสักคำคาซึยะเลยต้องมาตามง้อต่อแต่ก็ตามไม่ทันอยู่ดี ตกเย็นในวันเดียวกันคาซึยะกลับมารายงานเรื่องในวันนี้ให้มิสึฮาระทราบที่หอมิสึฮาระก็อดเป็นห่วงชุนไม่ได้เหมือนกันการทำแบบนั้นมันออกจะทำร้ายจิตใจเขาไปด้วยซ้ำแต่ด้วยวิธีนี้ชุนจะไม่เช่ารูกะอีกโอกาสที่ความจะแตกก็น้อยลง ขณะที่ทั้งสองกำลังปรึกษาหารือแก้ปัญหากันอยู่ๆรูกะก็ปรากฏตัวอีกครั้งส่วนที่เธอรู้ที่อยู่ได้ไงเพราะว่าเธอรู้มาจากชุนตอนที่เดทกันนั่นเองแล้วถามคาซึยะเสียงนั่นคือมิซึฮาระใช่ไหมทั้งสองคนอยู่ห้องติดกันงั้นเหรอคะเช่ากันไม่ใช่เหรอเดทแล้วก็กลับสิความสัมพันธ์มันต้องเป็นแบบนั้นไม่ใช่เหรอไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมพร้อมดึงโทรศัพท์มาบันทึกเสียงตัวเองต่อ ฉันซาราชินะรุกะสาบานจะไม่พูดเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่และอาชีพเด็ดขาดถ้าคาซึยะยอมคบกับฉัน อู้มระเบิดลงกลางหอทั้งคู่ซะแล้วเพียงคำพูดนั้นสร้างความเงิบให้กับมิซึฮาระกับคาซึยะเป็นอย่างมาก เจอขอคบแบบนี้คาซึยะนี่เรียบเรียงเรื่องไม่ถูกเลยเฮ้ยเดี๋ยวสิไงมันกลายเป็นแบบนี้ไปได้รุกะจึงเผยความในใจเป็นครั้งแรกค่ะคนที่ทำให้เกิน90ฉันน่ะชอบค่ะชอบคาซึยะคุงโอ้ยแม่งแหบคาซึยะยังคงงงกับสถานการณ์อยู่เหตุผลที่มาชอบเขาก็ไม่มีด้วยรุกะดูจริงจังกับคาซึยะมากเธอเห็นว่าคาซึยะเนี่ยจริงจังกับแฟนเช่าได้ขนาดนี้ถ้าเป็นแฟนตัวจริงต้องให้ความสำคัญมากกว่านี้แน่ๆนั่นคืออีกเหตุผลที่รุกะชอบคาซึยะ แต่ทว่าเรื่องที่คาซึยะจะคบกับเธอนั้นมันเป็นไปไม่ได้เพราะมิซึฮาระถูกแนะนำตัวกับคุณย่านาโกมิไปแล้วรุกะยังคงตามตื้อขอคบให้ได้อยู่จนกระทั่งมิซึฮาระยอมเปิดประตูมาพูดคุยด้วยเธอก็บอกรุกะว่าเธอเป็นแฟนเช่าจริงๆแต่ที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยมันยังเลิกทำไม่ได้มาพูดแบบนี้คาซึยะก็สับสนนะคุณรุกะรุกะไม่สนคำพูดใดๆทั้งสิ้นมีบอกด้วยนะถูกจับหน้าอกจากคาซึยะโดนจับกดบ้างแหละมีล้อเลียนมิซึฮาระด้วยยังไม่เคยถูกจับหน้าอกแท้ๆแสดงว่ารุกะมีความสัมพันธ์เหนือกว่ามิซึฮาระอะไรแบบนั้น เมื่อเรื่องมันบานปลายขนาดนี้มิซึฮาระเลยขอคุยกับคาซึยะ2ต่อ2ที่ห้องของเขา รุกะก็บ่นสิห้องลูกค้าแท้ๆแต่ไงถึงไม่ลังเลที่จะเข้าห้องเลยสักนิดเลยขอเข้ามาฟังด้วยอีกคนมิซึฮาระก็ขอเวลาคุยแค่5นาทีเท่านั้นรุกะก็ไม่ยอมจนกระทั่งคาซึยะเป็นฝ่ายขอเองเพียงแค่นั้นแหละรุกะนี่ใจอ่อนระทวยยอมคาซึยะทันทีทั้งสองจึงมีเวลาคุยกันคำถามแรกที่มิซึฮาระถามคือชอบรุกะหรือเปล่าแน่นอนคาซึยะตอบไม่ชอบแต่ด้วยการกระทำอย่างจับหน้าอกจับกดเธอมิซึฮาระไม่เชื่อสักเท่าไหร่คาซึยะก็บอกมันแค่อุบัติเหตุเท่านั้นและด้วยที่คาซึยะคำนึงถึงความรู้สึกชุนการจะคบกับรุกะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดมิซึฮาระก็เห็นด้วยไม่ควรคบกับรุกะอย่างยิ่งถึงเป้าหมายคือการหาแฟนตัวจริงไปแนะนำคุณย่าก็ตาม แถมรุกะเองก็มาข่มขู่ขอคบด้วยอีกจะเป็นความรู้สึกชอบจริงๆหรือเปล่ามันก็น่าสงสัยทั้งคู่รู้สึกลำบากมากที่ความจะแตกคาซึยะจึงตัดสินใจจะบอกชุนว่ามิซึฮาระเป็นเพียงแค่แฟนเช่าเท่านั้นชุนจะต้องช่วยเก็บความลับนี้ไว้ให้แน่นอนและชุนที่ไม่รู้เรื่องตัวจริงมิซึฮาระในมหาลัยไม่มีผลกระทบต่อชีวิตมหาลัยมิซึฮาระแน่นอนซึ่งแผนนี้ต่อให้รูกะบอกเรื่องแฟนเช่ากับชุนไปเธอก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีแต่ทว่าระหว่างที่คาซึยะกำลังแอบออกไปโดยการปีนต้นไม้รูกะเปิดประตูเข้ามาเห็นพอดีด้วยความตกใจคาซึยะไม่ได้ระวังตัวทำให้เขาล่วงต้นไม้ไป รูกะคิดว่าคาซึยะกำลังหนีเธอแน่ๆตามไปตื้อต่อดิวะ มิซึฮาระก็ห้ามเธอไว้พร้อมถามด้วยว่าคิดดีแล้วเหรอที่จะทำแบบนี้รุกะจังรุกะจึงตอบไปคุณจิซึรุไม่เข้าใจหรอกฉันน่ะตามหาคนอย่างคาซึยะมานานแค่ไหนคาซึยะยังคงพยายามไปหาชุนต่อรุกะยังคงพยายามตามตื้อไม่เลิกกูจะเอาคนนี้เป็นแฟนเว้ย จนกระทั่งคาซึยะยอมก้มหัวขอโทษยกโทษให้ฉันด้วยที่ไปทำอะไรให้รุกะเข้าใจผิดจะเตะจะต่อยยังไงก็ได้ตามสบายถึงความรู้สึกรุกะจะเป็นความรู้สึกชอบจริงๆฉันนึกถึงความรู้สึกชุนแล้วฉันคบกับเธอไม่ได้จริงๆคาซึยะพูดเสร็จปุ๊บรุกะนี่ร้องทันทีพร้อมพูดด้วยว่าไม่เห็นต้องรังเกียจก็ได้นี่คะฉันรู้ว่าทำแบบนี้จะถูกเกลียดแต่พวกคุณสองคนใกล้ชิดกันขนาดนั้นฉันก็ไม่รู้ต้องทำยังไงถ้ามาคบกับฉันฉันจะไม่บอกอะไรกับชุนทั้งนั้นฉันรู้ว่าคาซึยะชอบคุณจิซึรุเลยคิดว่าถ้าไม่ใช้แผนนี้คงไม่ยอมคบด้วยแน่ๆไม่ได้ให้ชอบทันทีหรอกค่ะแค่เริ่มทดลองคบเท่านั้นเอง รุกะพูดความรู้สึกมาหมดขนาดนี้มิซึฮาระจึงลากคาซึยะมาปรึกษากันใหม่โดยเธอมีความเห็นใหม่ว่าให้คาซึยะคบกับเธอซะดูท่าเธอจะไม่ยอมถอยง่ายๆแน่แถมเธอบอกแค่ทดลองคบด้วยหลังจากนั้นคาซึยะจึงตัดสินใจยอมคบกับรุกะแต่โดยดี และนี่ก็คือเนื้อหาตอนที่ 7 ก่อนจะจบคลิป ผมขออธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะครับ เหตุผลที่รุกะหาคนอย่างคาซึยะมานานก็เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เธอตื่นเต้นจะรู้สึกหอบเหนื่อยง่าย จนแม่รุกะห้ามให้เธอทำอะไรก็ตามที่มันรู้สึกตื่นเต้น เช่นเล่นเกม เล่นกีฬาอะไรก็ตามที่ทำให้ตื่นเต้น หลังจากนั้นไม่นานรุกะก็ทำอะไรไม่รู้สึกตื่นเต้นอีกเลย แม้จะไปสวนสนุกก็ตาม จนกระทั่งเพื่อนเธอพูดถึงเรื่องความรักขึ้นมา มันทำให้ตื่นเต้น แล้วเธอเห็นงานแฟนเช่าพอดีเลยตามหาคนที่จะทำให้เธอรู้สึกชอบ รู้สึกตื่นเต้น เธอตามหามาเรื่อยๆ จนมาพบกับคาซึยะนั่นเอง ที่ทำให้เธอหัวใจเต้นเร็วได้ถึง 90 ครั้งต่อนาที นั่นเอง พอจบคลิปเดี๋ยวยาว ลายโยดาเซตไลน์